ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย
วันนี้นะคะคุณครูก็พาพี่ผีเสื้อของเรานะคะมาด้วยมาชมเด็กๆเรียนรู้กันด้วยนะคะ ว่าวันนี้เด็กๆจะตั้งใจเรียนกับคุณครูตองแค่ไหนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีสัตว์นะคะ ประเภทที่ 4 นะคะ ก็คือสัตว์ปีกนั่นเองค่ะ ซึ่งได้แก่หนึ่งเลย อันนี้บนหัวของคุณครูชื่อพี่อะไรนะ พี่ผีเสื้อ และอันที่สองนะคะ เด็กๆจะเป็นผึ้งค่ะ อันที่ 3 แมลงปอ อันที่ 4 แมลงวัน อันที่ 5 แมลงเต่าทองค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างมา 5 ชนิดนะคะ ที่เด็กๆจะต้องมาศึกษานะคะแมลงทั้งหมดนะคะ จะ มีอาหารก็คือเป็นเกสรดอกไม้หรือน้ำหวานของดอกไม้นั่นเองค่ะ ส่วนผึ้งนะคะ เด็กๆจะต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ให้ผึ้งนะคะมาใกล้ๆตัวเรานะคะ เพราะว่าผึ้งจะมีเหล็กในใช่ไหมคะ เมื่อผึ้งต่อยแขนหรือว่าต่อยผิวหนังของร่างกายของเรานะคะ จะทำให้เราเกิดอาการแพ้หรืออาจจะทำให้บางคนเป็นลมชักได้เลยนะคะโรงพยาบาลให้เร็วๆเลยนะ ถ้าเด็กๆโดนต่อยนะคะแม่ก็ต้องรีบไปบอกผู้ปกครองให้เร็วที่สุดนะคะเด็กๆค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปทำเกมการศึกษากันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าใบงานกันค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ มาทำพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำเกมการศึกษากันก่อนนะคะ เกมนี้นะคะมีชื่อเกมว่าเกมลอตโต้สัตว์น่ารักค่ะเด็กๆ เกมลอตโต้นะคะมีวิธีการเล่นคือนะคะ อันดับที่1คือให้เด็กๆนะคะ ดูรูปภาพตัวอย่างนะคะ ในกรอบตรงนี้นะคะเด็กๆให้เด็กๆสังเกตดูนะว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะคะ และเด็กๆนะคะมาดูฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ ที่เด็กๆจะต้องมาหยิบใส่ช่องทั้งหมด6ช่องนะคะเด็กๆมาดูก่อนสิคะว่าในรูปภาพนี้นะคะ มีสัตว์อะไรบ้างคะ 1. หมีแพนด้า 2. สิงโต 3. ลิง 4. งู 5. เต่า และ 6. กระต่ายค่ะเด็กๆไหนเด็กๆลองบอกคุณครูสิคะว่าสัตว์ฝั่งนี้นะคะ สัตว์ชนิดไหนตรงกับในรูปภาพตัวอย่างคะเด็กๆ อันนี้เป็นผึ้งนะคะผึ้งได้มีในรูปภาพตัวอย่างไหมคะไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีเราก็ไม่หยิบใส่ช่องนะคะ ต่อไปเป็นอะไรคะเนี่ย เป็นลิงใช่ไหมคะเด็กๆในรูปภาพนี้มีรูปลิงไหมคะ มีใช่ไหมคะ ก็คือตรงนี้เด็กๆก็หยิบมาใส่เลยครูก็หยิบมาใส่ให้นะ หยิบมาใส่แล้วต่อไป รูปภาพที่3ค่ะ สิงโต สิงโต แล้วเด็กๆมาดูในรูปนี้นะคะ ฝั่งนี้ว่าในรูปภาพตัวอย่างมีรูปสิงโตไหมคะ คืออันไหนนะ น้องอิงบอกว่าอยู่ตรงนี้ค่ะโอ้เก่งมากๆเลยแล้วเราก็หยิบรูปสิงโตนะคะ ใส่ลงไป ต่อไป รูปที่3ค่ะเด็กๆ คือรูปนี้นะคะ งูนะคะเด็กๆมาดูรูปตัวอย่างก่อน ตรงไหนคือรูปงูคะ ไอดินบอกว่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นรูปงูใช่ไหมคะ เราก็หยิบรูปงูมาใส่เลย เพราะว่ามีภาพงูเหมือนกันนั่นเอง ต่อไป รูปภาพที่5นะคะ เด็กๆ เป็นรูปเต่านะคะ เด็กๆมาดูรูปภาพตัวอย่างค่ะ อันไหนคือเต่าคะ มะนาวบอกว่าตรงนี้ค่ะคุณครู โอ้เก่งมากๆเลยค่ะ ถ้ามีเหมือนกันเราก็ต้องทำยังไงคะ หยิบไปวางใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ รูปภาพที่6เป็นรูปหมีแพนด้าค่ะเด็กๆหมีแพนด้าอยู่ตรงไหนนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเนปจูนบอกว่าอยู่ข้างบนค่ะเก่งมากๆเลย ถ้ามีก็หยิบใส่ไปเลยค่ะ ต่อไปแมลงเต่าทองรูปที่ 8 มีไหมคะในรูปตัวอย่าง ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีก็ไม่ใส่ ต่อไปรูปสุดท้ายค่ะ รูปที่ 9 เป็นกระต่ายนั่นเองค่ะ ไหนเด็กๆลองดูในรูปตัวอย่างสิคะว่า ในรูปนี้มีกระต่ายหรือเปล่า เนปจูนบอกว่านี่ค่ะอยู่ข้างล่าง โอเค น้องฟิกก็บอกว่าอยู่ข้างล่างครับ โอเคนะถ้ามีเราก็ต้องหยิบใส่เข้าไปในช่องแบบนี้เลยค่ะเด็กๆไหนเด็กๆลองตรวจดูสิคะว่า ตรงตามรูปตัวอย่างหรือไม่ลิงมีไหมคะ อันนี้ลิงใช่ไหมคะ สิงโตมีหรือเปล่าคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปงู งูอยู่ตรงนี้นะคะ เต่า เต่าอยู่ข้างล่างลิงนะคะ ต่อไปหมีแพนด้า หมีแพนด้าอยู่ด้านบน ต่อไปกระต่าย กระต่ายกำลังกินแครอทเหมือนกันเลยอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ แสดงว่าเราทำถูกแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าใบงานนะคะ เสริมประสบการณ์แล้วก็สานสัมพันธ์ของเรากันเลยค่ะ ใบงานเสริมประสบการณ์ขึ้นมาเลยค่ะ ใบนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูนะคะจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าใบงานเสริมประสบการณ์ใบนี้นะคะ เด็กๆจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าให้วงกลมล้อมรอบภาพที่สัมพันธ์กับภาพซ้ายมือ แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม คุณครูนะคะก็จะ สาธิตให้เด็กๆดูนะคะ1รูปนะคะ อย่างเช่นลิงใช่ไหมคะ ลิงเด็กๆมาดูฝั่งขวามือนะคะ ลิงต่อไปก็เป็นกล้วยกับดอกไม้นะคะ ลิงรับประทานอะไรเป็นอาหารนะ กล้วยใช่ไหมคะเด็กๆก็นำดินสอนะคะ มาวงบริเวณเป็นรูปกล้วยเลย จากนั้น ให้เด็กๆนะคะ มาดูในช่องที่2ค่ะ เป็นกระต่ายใช่ไหมคะ กระต่ายรับประทานอะไรเป็นอาหารนะระหว่างแครอทกับเป็นไก่ทอดใช่ไหม เป็นไก่ทอดเด็กๆคิดว่ากระต่ายจะรับประทานอะไรเป็นอาหารคะ แครอทใช่ไหมคะ แล้วก็วงกลมเลย ต่อไปช่องที่3ค่ะ ผึ้งรับประทานอะไรเป็นอาหารคะ น้ำหวานใช่ไหมคะ น้ำหวานจากดอกไม้ แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งนั่นเอง ผึ้งจะรับประทานน้ำหวานจากดอกไม้นะคะ ก็ให้เราวงบริเวณที่เป็นรูปดอกไม้เลยค่ะ และอันสุดท้ายนะคะหนอนชาเขียวนั่นเอง มีใครเคยเจอบ้าง อยู่ตามใบไม้ตามต้นไม้ใช่ไหมคะเด็กๆหนอนรับประทานอะไรเป็นอาหารคะ ระหว่างอันนี้เป็นนม อันนี้เป็นใบไม้ หนอนจะรับประทานใบไม้เป็นอาหารใช่ไหมคะ เราก็วงกลมรูปใบไม้เลย จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีรูปภาพนะคะ ให้สวยงามนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะจะระบายสีรูปภาพนะคะ คุณครูแนะนำว่าให้ระบายได้ครบทุกรูปเลยนะ เพื่อเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเรานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูทำให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆลองสังเกตดูนะ ว่าคุณครูวงถูกหรือเปล่า ค่ะเด็กๆตกแต่งให้สวยงามนะคะ เอาให้สวยกว่าคุณครูตองเลยนะ แล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปให้เด็กๆเตรียมสารสัมพันธ์ประจำหน่วยสัตว์น่ารักของเราขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปเรามาทำสารสัมพันธ์หน่วยสัตว์น่ารักค่ะ เป็นหน้านี้นะคะเด็กๆหน้านี้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้ในหน่วยสัตว์น่ารักนะคะ สาระการเรียนรู้นะคะที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปก็คือ สัตว์เลี้ยงไว้ใช้ใน งานประโยชน์ของสัตว์ชนิดต่างๆ การดูแลรักษาสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะจะเป็นคำคล้องจองนะคะคำคล้องจองสัตว์บกสัตว์น้ำนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะให้ผู้ปกครองนะคะ ร่วมกับเด็กๆนะคะ ร่วมกันท่องคำคล้องจองนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดมา หน้าถัดไปจะเป็นชื่อให้เด็กๆนะคะ ระบุเป็นเด็กหญิงนะคะ แล้วก็ชื่อสกุลตนเองนะคะ แล้วก็ต่อไปบรรทัดต่อไปจะเป็นชื่อผู้ปกครองนะคะ ให้ระบุชื่อผู้ปกครองลงไปด้วยนะคะ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายค่ะ มีความสัมพันธ์โดยเป็น บิดา มารดา ปู่ย่าตายาย หรือว่าพี่ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆมาดูข้างล่างนี้ค่ะ จะเป็นคุยกับลูกนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 3 คำถามนะคะคำถามที่1นะคะจะเป็นสัตว์เลี้ยงมีสัตว์อะไรบ้างที่มี4ขานะคะ ได้แก่อะไรบ้างนะสัตว์เลี้ยงที่เราเคยพบเคยเห็นนะคะ ก็ได้แก่สุนัข แมว เป็นต้นค่ะ แล้วก็คำถามที่2ค่ะเด็กๆ นักเรียนชอบสัตว์เลี้ยงอะไรมากที่สุด ถ้าเด็กๆระบุไปใช่ไหมคะ อย่างเช่นคุณครูชอบแมว คุณครูก็เขียนไปเลยว่าแมวตรงนี้นะคะ ส่วนคำถามที่3ค่ะ ถ้านักเรียนเห็นงูควรทำอย่างไรคะเด็กๆเห็นงูควรทำอย่างไรคะ ควรออกห่างจากงูใช่ไหมคะ แล้วก็รีบไปหาผู้ปกครองนะคะ เด็กๆ ไม่ควรที่จะเข้าใกล้งูนะคะ เพราะว่างูมีพิษอันตรายนะคะ ถ้าเกิดเราโดนงูฉกขึ้นมาอาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้นะคะ ถ้าเรา นำตัวส่งโรงพยาบาลไม่ทันนะคะ เด็กๆ ต่อไปให้เด็กๆนะคะ เปิดไปหน้าข้างหลังสุดค่ะ คำสั่งเขาบอกว่านะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบเงาที่ถูกต้องและระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ให้เด็กๆดูฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นรูปช้างนะคะ เด็กๆ ช้างนะคะได้หัน หน้าไปฝั่งไหนคะ ฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ อันนี้เงาฝั่งนี้หันหน้าไปฝั่งไหนคะ ฝั่งขวา อันนี้เงาฝั่งนี้หันหน้าไปฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ ถ้าหันฝั่งซ้ายเหมือนรูปตัวอย่างให้เด็กๆทำอะไรคะ วงกลมใช่ไหมคะเด็กๆก็วงกลมไปเลย ต่อไปแถวที่2ค่ะ จะเป็นรูปกบนะคะ กบหันหน้าไปฝั่งเดียวกับช้างเลยก็คือฝั่งซ้ายนะคะ แล้วในรูปเงาล่ะ รูปเงารูปนี้ล่ะคะ กบหันหน้าไปฝั่งไหนคะ ฝั่งขวาใช่ไหมคะ แล้วรูปนี้ล่ะคะ กบหันหน้าไปฝั่งซ้ายซึ่งตรงกับรูปตัวอย่างใช่ไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆวงกลมค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆมาดูแถวที่3ค่ะ ม้ากำลังวิ่งนะคะ วิ่งไปฝั่งไหนคะ ฝั่งซ้ายใช่ไหมคะเด็กๆมาดูภาพเงาค่ะ ภาพเงาภาพแรกก็วิ่งไปฝั่งซ้ายเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วภาพเงาภาพที่2ล่ะคะ วิ่งไปฝั่งขวาใช่ไหมคะ ฝั่งไหนตรงกับภาพตัวอย่างคะ ฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ เพราะว่าม้าตัวอย่างนะคะ หันไปฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ เราก็วงกลมไปเลย จากนั้นนะคะให้เด็กๆมาดูบรรทัดสุดท้ายค่ะ รูปสุดท้ายนะคะ เป็นรูปสุนัขค่ะเด็กๆ รูปสุนัขกำลังนั่งนะคะ นั่งหันเอียงไปฝั่งไหนเอ่ย ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาคะ ฝั่งขวาใช่ไหมคะเด็กๆมาดูภาพเงาสิคะ ภาพเงาภาพแรกนะคะ สุนัขหันไปฝั่งไหนคะ ฝั่งขวาใช่ไหมคะ ภาพเงาภาพที่2สุนัขหันไปฝั่งไหนคะ ฝั่งซ้าย เด็กๆดูรูปตัวอย่างนะ สุนัขหันไปฝั่งขวาใช่ไหมคะ เราก็ต้องวงรูปเงาที่สุนัขหันไปฝั่งขวาค่ะ เด็กๆนำดินสอนะคะ วงให้เรียบร้อยเลย จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้ดูนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูระบายสีนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะ อยากตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ให้เด็กๆพลิกมาด้านหน้าของสารสัมพันธ์หน่วยสัตว์น่ารักนะคะ สามารถระบายสีรูปหอยรูปปลาปลาดาวได้เลยนะคะ เด็กๆทำใบงานเสริมประสบการณ์และสารสัมพันธ์ของเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ ไหนเราลองมาทบทวนกันหน่อยสิคะเด็กๆ ว่าเราเรียนรู้สัตว์ประเภทที่ 4 สัตว์ปีก มีสัตว์อะไรบ้างคะ น้องโฟกัสบอกว่ามีผีเสื้อค่ะ มีอะไรอีกนะ มีแมลงปอ แมลงวัน แมลงเต่าทองนั่นเองนะคะเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หน่วยสัตว์น่ารักของเรานะคะ ก็ได้จบไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาทิตย์หน้าเราจะเรียนรู้ในหน่วยอะไรนะคะ เด็กๆ เด็กๆนะคะหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ สวมแมสด้วยนะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆออกจากบ้านใช่ไหมคะ เด็กก็ต้องสวมแมสเพื่อเป็นการอะไรนะ ใครตอบคุณครูได้บ้างคะ น้องไอบอกว่าเพื่อเป็นการป้องกันไวรัสโคโรนาค่ะ โอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ